นี้หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับมาติดตามเรื่องใหญ่ที่เราก็ติดตามมาตลอดหลังจากเกิดเหตุเมื่อเก้ามกราที่ผ่านมา ค่อนข้างจะน่าตระหนกตกใจเพราะว่าเกิดในบ้านของผู้เสียหายก็คือผู้ตาย
ค่ะ
และคนร้ายเดิมเข้าใจว่าเป็นเรื่องแฟนเพลง แล้วก็เข้าไปสังหารอย่างโหดเหี้ยมมีบาดแผลเนี่ย ด้านบนของร่างกายเนี่ยประมาณสามสิบแผลคือโหดเหี้ยมมาก หลังเกิดเหตุการณ์ไม่นานก็มีการโพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งทำให้เชื่อว่าเป็นคนร้ายโพสต์ข้อความ ในทำนองสาเหตุที่ลงมือสังหารเพราะตนเองตั้งใจจะฆ่าตัวตายตั้งแต่ตนอายุ ยี่สิบห้า ไหนๆตัวเองจะตายก็เลยจะลงมือ กับคนที่เอาแนวคิดของลัทธิซาตาน ไปแปดเปื้อนสักศพสองศพอันนี้เป็นการเขียนผ่าน เฟซบุ๊ก ซึ่งเจ้าตัวเขียนระบุว่าองค์ซาตานมีสารตอบกลับมาว่าเห็นชอบด้วยให้ไปฆ่าคนที่เอาลัทธิซาตานไปแปดเปื้อน เขียนถึงขนาดว่าทำสมาธิทุกวันกำหนดลมหายใจเพ่งตัวเองหน้ากระจก แต่ละเว้นผู้หญิงกับเด็กไว้ไม่ลงมือสังหารซึ่งก็หมายถึงภรรยากับลูกสองคนของผู้ตายซึ่งเป็นนักร้องนำและมือเบสของวง
Surrender of Divinity ค่ะ
ฉายาอเวจีเนี่ยนะฮะ การเขียน เฟซบุ๊ก ซึ่งเป็นที่ตระหนกตกใจในเวลาหลังจากนั้นเมื่อมีการเผยแพร่ได้ระบุว่าที่ทำก็เพราะจะได้รู้ซะบ้างว่าองค์ซาตานไม่ใช่ของเล่นที่จะไปเล่นกันพร่ำเพรื่อหน้าเวทีโดยไม่ศรัทธากันจริง ถ้าไม่เชื่อก็อย่ามาลบหลู่ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็ประกาศว่าตัวเองเนี่ยศรัทธาต่อองค์ซาตานอย่างไร แล้วก็เขียนในทำนองว่า เดิมทีทีแรกตั้งใจจะสังหารสักยี่สิบสามสิบศพ แต่เพราะว่าสภาพการไม่สะดวกตำรวจตั้งด่านกันเต็มเมืองแถมเป็นคนเดียวที่คิดวางแผนลงมือก็เลยสังหารเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ปฏิเสธที่ข่าวไปลงกันว่าเป็นแฟนเพลงเป็นเรื่องชู้สาวเป็นเรื่องเมาสุรา ข้อความทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยน่าตระหนกตกใจโดยเล่าเหตุการณ์ว่า ข่าวไปลงว่าแทงสามแผลแต่จริงๆซัดไปเกินสามสิบครั้ง และไม่ได้เป็นการปาดคอตอนเผลอด้านหลังแต่ยืนเผชิญหน้า แล้วก็ใช้มีดออกมาแทงแล้วก็เล่าละเอียดชนิดอ่านไม่ได้เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เขียนถึงขนาดว่าผู้ตายกระเสือกกระสนยกมือร้องขอชีวิตแล้วพูดว่าอย่า แล้วก็เสียงขาดหายไปเพราะว่า ใช้มีดอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะแล้วก็แทงซ้ำแทงซ้ำเขียนข้อความนี้แล้วก็มีการโพสต์ในงานศพวันสุดท้ายของผู้ตาย
ค่ะ
ไปถึงภรรยากับเพื่อนๆของผู้ตาย แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้น จับกุมไม่ได้มาตั้งแต่เก้ามกรา ภรรยาก็เคยมาพูดจากับรายการของเราเพราะว่ากลัวนะฮะ แล้วก็ได้ไล่เลียงว่าเคยมีปัญหากันเมื่อสามปีก่อนเพราะมีการที่ผู้คนร้ายเนี่ย ซึ่งก็คือนายสันหรือนายปราการ ปราการหานพันบุษกรปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี เอารูป
ประมาณทุ่มกว่าๆก็คือ
วันแต่งงานของทั้งคู่ซึ่งเกิดขึ้นมานานแล้วเนี่ยเอาไปโพสต์แสดงความไม่พอใจ
ที่เคยมีในงานศพก็มี กำลังสวดอยู่พอพอหลวงพ่อ
ในทำนองว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่หรือเชื่อลัทธิซาตานซึ่งห้ามมีภรรยาห้ามมีลูก
ทุกคนก็ส่ง
เกิดทะเลาะเบาะแว้งแต่เคลียร์กันแล้วเมื่อ
เสียใจค่ะ
สามปีก่อน
ไม่
ค่ะ
แล้วหายตัวไปจนกระทั่งย้อนกลับมาเกิดเหตุแต่วันที่กลับมาก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่น่าไว้ใจเขาให้เขาเข้ามาในบ้าน
เคยเจอเขาบ่อย
พยายามจะมาหาตอนกลางคืนของวันที่แปด
คือเคย สองถึงสามปีแล้ว
ก็บอกว่าปิดบ้านนอนแล้วให้มาวันรุ่งขึ้น
แล้วหลังจากนั้น
วันรุ่งขึ้นก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นโดยที่ภรรยา
เหมือนเขาเออ ครั้งหนึ่งเคยเอาเสื้อมาให้เพ้นแล้วครั้งหนึ่ง
บอกนะครับว่า
แต่ตอนนั้นยังไม่มีปัญหากันกับปอค่ะ
มาก็มาคุยกับ แฟน
เพราะว่าอุ้มรับงานแทน
ตัวเองก็ออกไปรับลูก
ก็คือเขาเอาเสื้อหนังมาให้เพ้น
รับลูกกลับมาบ้านก็พาลูกขึ้นไปนอน
แล้วเสร็จหลังจากนั้นปีก็เห็นมีปัญหากับปอ
ลงมาดูสามีสองครั้ง
แล้วก็ไม่เคยมาเลยไม่เคยเจอเลยสองสามสามปี
ก็เห็นว่ากำลังจะกลับ ครั้งที่สองที่ลงมาเนี่ย
แล้วก็เจอ
คนร้ายเข้าห้องน้ำ
วันที่เก้าเลยวันที่มาที่บ้านเลย
ได้ยินเสียง สามีก็กำลัง
ปกติสามีจะได้ไปคุย
จะปิดประตูแล้วอะเอารถเข้ามาในบ้าน แล้วขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ลูกพยายามจะบอกว่าจะลงมาตามพ่อ จนกระทั่งตัวเองลงมาดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อถ้าที่กรุงเทพ ถ้ากรุงเทพไป
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ตลอดค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่สามีถูกแทงเสียชีวิตสามสิบกว่าแผล
นะที่ผมถามก็เพราะว่าจะได้ถามต่อไปว่าเวลา คุณอเวจีหรือคุณรันไปแสดงดนตรี
ซุกอยู่ ข้างโซฟา
เจอนายคนนี้จำได้ไหมบุคลิกเขายังไง
สุดท้ายคนร้ายมอบตัวเมื่อวานนี้ตำรวจแถลงข่าวนะครับผู้ก่อเหตุใช้มีดกระหน่ำแทงผู้ตาย ผู้ตายคือคุณสามองค์ไตรศรัทธาอายุสามสิบหกปี เป็นนักร้องนำวง Surrender of Divinity Divinity เนี่ยนะครับเสียชีวิต ตำรวจแถลงว่าวันเกิดเหตุคนร้ายก็คือนายสันหรือนายปราการเนี่ยไปหาผู้ตาย ที่บ้านของผู้ตายเนี่ยนะฮะ เอาเสื้อหนังไปให้ภรรยาของผู้ตายเพ้นสี ระหว่างนั่งดื่มเบียร์กับผู้ตาย พูดถึงเรื่องลัทธิซาตานที่ผู้ตายเชื่อว่าไม่มีจริง แต่ผู้ต้องหาเนี่ยเชื่อว่ามีจริงถึงขั้นปราวนาตัวเป็นสาวกของซาตาน ผู้ต้องหาให้การว่าเกิดการโต้เถียงทะเลาะวิวาทกันเรื่องนี้เพราะผู้ตายไม่เชื่อว่ามีจริง ส่วนผู้ต้องหา
เชื่อว่ามีจริง
ตัวเองเป็นสาวก
ค่ะ
แล้วก็ใช้มีดทำครัวแทงผู้ตายประมาณสามสิบแผลแล้วหลบหนีไป ตัวนายประการให้การนะครับว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องไบรท์ตอนเรียนอยู่คณะนิติศาสตร์รามคำแหง
นั่งดื่มเบียร์ ใช่แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่กับผู้ตายมีปากเสียงกันในเรื่องที่ผู้ตายกล่าวลบหลู่ลัทธิซาตานตามความเชื่อของเขาเขาอ้างว่าอย่างนี้นะคะประกอบกับไม่พอใจอยู่แล้วที่ผู้ตายเนี่ยชอบแต่งตัวเลียนแบบซาตานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตก็เลยบันดาลโทสะแทงผู้ตายและก็อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้ตายพยายามจะคว้ามีดมาแทงเขาก่อนเขาก็เลยแทงสวนไปเพื่อป้องกันตัวหลังก่อเหตุเขาบอกเขาหนีไปตามที่ต่างๆทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดใช้วิธีกินนอนอยู่ในรถไม่เคยเปิดห้องพักตามโรงแรม จนกระทั่งกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะเยี่ยมพ่อที่ไม่สบายพ่อก็พามามอบตัวนะคะ
แล้วที่สำคัญปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กที่ว่านี้
ใจความอย่างที่เราบอกไปเนี่ยค่ะเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์ไม่ได้เป็นคนเขียนนะคะ
ไหนมึงบอกมึงจะตายไงฆ่าผม
นี่แหละครับ ระหว่างแถลงข่าวภาพอย่างที่เห็นนะครับเพื่อนฝูงในวงการดนตรีแนวแบล็กเมทัลกับภรรยาผู้ตายมาสังเกตการโกรธแค้น บอกว่าโกหก และก็เชื่อว่าเป็นคนโพสต์ข้อความพยายามจะเข้าไปอย่างที่ว่าจนตำรวจต้องกันตัวออกไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี โดยไม่นำตัวไปทำแผนนะครับเพราะว่าผู้ต้องหาให้การภาคเศษ อ้างว่าฆ่าผู้ตายเพราะเหตุป้องกันตัวแต่ครอบครัวเนี่ยไม่เชื่อนะฮะฟังเสียงตอนนี้ดูนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ย ผมก็หนีตำรวจหนีแบบกลัว กลัวหัวซุกหัวซุนเลยผมคงไม่มีเวลาว่างมานั่งสุนทรี โพสอะไรอย่างนั้นในอินเทอร์เน็ตหรอกครับน้ำหนักผมก็หายไปตั้งสิบห้ากิโลผมไม่มีอารมณ์จะกินอะไรทั้งนั้น
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราพอเล่าได้ไหมคะทำไมถึง
ได้ครับผม อ่า คร่าวๆเลยก็คือโต้เถียงประเด็นเรื่องลัทธิครับทั้งทั้งที่ตอนแรกก็นั่งกินคือตอนแรกผมจะกลับแล้วตอนประมาณสี่โมงเย็นแต่ว่านายสามองค์หรือคุณคุณรันเขาชวนผมกินเบียร์โอเคผมก็โอเคกิน พอกินปุ๊บ อ่าสักพัก ทางภรรยาของคุณสามองค์เนี่ยก็ได้ขอตัวไปรับลูก แล้วก็พาลูกไปทำฟัน โอเคช่วงระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรครับก็คุยกันตามปกติ ซึ่งถ้าผมจะมีเจตนาที่จะทำการฆาตกรรมเนี่ย ไอ้ช่วงผมไม่ทำช่วงนั้นดีกว่าเหรอครับเพราะว่าช่วงนั้นก็มีการเข้าห้องน้ำอะไรกันหลายครั้ง แล้วพอประมาณสัก ประมาณช่วงหัวค่ำครับทางภรรยาของ ผู้ตายเขากลับมา พอกลับมาปุ๊บ ทีนี้ก็เปลี่ยนเรื่องคุยมาคุยกันประเด็นเรื่องของลัทธิซาตานกันก็มีการขัดแย้งกัน ขัดแย้งกันก็เถียงกันค่อนข้างแรงครับจน คุณรันก็ขอตัว เอารถถอยเข้าบ้าน พอรถถอยเข้าบ้านเสร็จปุ๊บ ก็ได้ยืนคุยกันหน้าบ้านต่อโต้เถียงกันต่อพอโต้เถียงกันได้อีกสักพักหนึ่ง คุณรันก็ชวนผมเข้าไปนั่งในบ้าน บอกว่าเข้าไปนั่งคุยในบ้านอีกสักสิบยี่สิบนาทีไหมโอเคพอเข้าไปนั่งในบ้านปุ๊บ ผมเข้าห้องน้ำก่อนเลย ไปล้างหน้าก่อนแล้วก็มานั่งบนพื้น แล้วช่วงจังหวะนั้นนะตอนช่วงที่เข้าห้องน้ำผมก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโอเคผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากนั้นคุณรันก็เข้ามานั่งคุยประเด็นเรื่องนี้กันต่อกับผมแล้วก็เถียงกันรุนแรงเลยทีนี้ จนสุดท้ายคุณรันใช้มือขวาควักมีด ทำครัว
ไอ้สัตว์มึงโกหก ผัวกูตายในซอกไอ้ ผัวกูไม่ได้ตายอยู่อย่างในรูปนะเว้ยกูเป็นคนลากออกมานะเว้ย
อ่า
ผัวกูอยู่ในซอกนะ
ไม่ใช่ใช่แฟนแฟนของพี่นั่งตรงโซฟาตรงนั้นในซอก
แล้วผัวกูไปทำอะไรในซอกในซอกไม่มีอะไรก็เข้าไปนั่งเลย
แฟนของพี่เข้าไปนั่งตรงนั้นนะครับ
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่นั่งมึง
เดี๋ยวรายละเอียดก็เป็นเรื่องของสำนวนสอบสวนครับเอาตัวไป
ไม่ใช่
ไป ที่ตำรวจรู้สาจับให้เลยเนี่ยนะ
แน่จริงมึงพูดความจริงดิวะไหนมึงบอกมึงจะตายไงฆ่าผมเสร็จอ่ะ จะสู้คดีเหรอ
นะครับผู้ต้องหาก็จะสู้คดีในแง่ของการป้องกันตัว ขณะที่เหตุการณ์เท่าที่ไล่เลียงนะครับจะตรงกันในแง่ของลำดับเหตุการณ์ ในหลายส่วนยกเว้นเฉพาะช่วงเวลาที่ ภรรยาระบุนะครับว่าไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วก็ลงมาถึงครั้งสุดท้ายเนี่ยสามีเสียชีวิตแล้ว แล้วก็ที่ตรงกันก็คือทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องลัทธิซาตานที่ว่านี้ แต่ที่ไม่ตรงกันนั่นก็คือเหตุการณ์ในช่วงนั้นเนี่ยนะแล้วก็รวมถึงประเด็นที่ผู้คนร้ายก็คือนายสัน ระบุว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ที่ว่านี้แต่ข้อความใน เฟซบุ๊ก นี่ละเอียดมาก
ใช่
แล้วก็มีลำดับเหตุการณ์ต่างๆ
ค่ะ
ฝั่งของครอบครัวของผู้ตายก็คือครอบครัวของคุณรันก็ระบุด้วยนะครับว่า ตั้งใจจะโพสต์ในเวลางานศพวันสุดท้ายของผู้ตาย เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเป็นนายสันหรือนายประการคนนี้โพสต์ แล้วก็ดูจะไปลำดับเหตุการณ์ว่าหลังเกิดเหตุ มีกรณีไปกดเงินที่ไหนอย่างไร และแม้กระทั่งหลังจากนั้นช่วงหลบหนีหลังจากโพสต์ข้อความ มีการพยายามจะเข้าไปแก้เขาเรียกว่าไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะ เพื่อให้กำหนดวันเวลาว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วลงมือตามคำสั่งของซาตานอย่างไร นะครับหลังจากที่เขาปรึกษากับซาตานในความเชื่อของเขา เฟซบุ๊กของนายประการเนี่ยฟังฝั่งภรรยากับเพื่อนของผู้ตายระบุนะครับว่าก็จะมีภาพความเชื่อของเจ้าตัว มีพิธีกรรมมีกะโหลกแพะอะไรต่างๆที่เคยเอามาทำพิธีกรรมเกี่ยวกับลัทธิซาตานเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเย็นวันนี้เจาะข่าวเด่นฟังกันต่อเรื่องนี้เป็นการพูดคุยกันก่อนที่ผู้คนร้ายจะเข้ามอบตัวไม่นาน เพราะฉะนั้นฟังดูบางช่วงบางตอนก่อนจะพบฉบับเต็มเย็นวันนี้ครับ
เหมือนเขาทำตัวแปลกๆอะค่ะตอนนั้นก็ลุกลี้ค่ะแต่หนูไม่รู้สึก เขานั่งหัวเราะกันชิคชักชิคชักแล้วก็จับมือกันประมาณทุ่มหนึ่งใช่แต่เขาก็ยังที่นั่งที่เดิมกันอยู่หนูก็เดินลงแบบชิลไม่ได้คิดอะไรค่ะหนูก็เห็นเลือด
ก็ยังหัวเราะคึกคัก นะ
สภาพนั่งตายค่ะภาพที่ออกทางสื่อนั่นคืออุ้มเนี่ยเป็นคนลากเขาออกมาตัวเขาก็นั่งตายแบบทรมานมากอยู่ในซอกคือมันจะเป็นโซฟาค่ะแล้วก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่ประมาณฟุตครึ่งเท่านั้น
เป็นช่องว่างอ่ะ
เพื่อ ช่องว่างเพื่อเอาไว้เปิดลิ้นชักมุมจะเป็นลิ้นชักตู้อะตู้กระจกด้วยค่ะตรงนั้นอะเป็นช่องว่างเล็กๆเขาตายอยู่ในซอกนั้นประคองคอเขาเพราะว่ารู้สึกว่าตรงนี้จะแย่มากเลยแล้วก็สภาพหน้าอกก็เป็นแผลประมาณคืบมือหนึ่งอะค่ะ ลึกมาก
ไม่มีเสียงเลยเรานอนอยู่ข้างใน
อุ้มไม่ได้ยินเลยค่ะปกติอุ้มจะเป็นคนที่หูดีมาก
ไม่ได้ยินเลย
ไม่มีเสียงเพราะว่าตรงที่เขาตายตรงตู้กระจกอะเป็นกระจกบางๆเองค่ะ จริงๆอะถ้ามีการต่อสู้หรือยังไงมันตู้มันต้องแตก
แต่ก็แปลกตรงที่ไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเสียงค่ะแล้วอุ้มก็ไม่ได้หลับด้วย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลย
ไม่มีค่ะ
ผมว่าอืม คือเขาตั้งใจฆ่าสิ่งที่เขาเขียนกับสิ่งที่สภาพศพอ่ะมันมันผมว่ามันขัดแย้งกัน
ไม่เชื่อว่าเขาวิกลจริต
ผมไม่เชื่อแน่นอนครับ
น้องเขาเก่ง
คือเป็นคนใช้เทคโนโลยีเป็นอะไร
เก่งเก่งเลยอ่ะ
การโพสเฟซบุ๊กของเขาอ่ะมันเป็นการที่ ช่วงจังหวะที่โพสต์คือตอนที่พระสวดพอดี
อืม
พระขึ้นสวดสักพักหนึ่งครับ นี่มาเลย
ไม่ได้นักเลงไม่ได้อะไรแต่เขาอำมหิตนะเขาเลือดเย็น
อ่าเขาเลือกที่พอ
เขาเลือดเย็น
ที่จะทำ
เขาเขียน
เขาบอก
ใช่
แต่เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ทำ วันหนึ่งก็คงจะมีคนมาจัดการกับวง ทั้งวง
อ่าครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ไม่น่าเชื่อนะครับนี่มีภาพของเขาตอนที่ไว้ผมยาว
ค่ะ
ในช่วงสามปีก่อนที่เคยเป็นแฟนเพลงตามไปดูที่เวทีแต่สุดท้าย กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจสำหรับสังคมไทยนะครับ